สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะกับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ที่พาที่นี่วันนี้เพราะเห็นว่ามีเวทีพี่น้องเสื้อแดง แถมยังมีขบวนคาราวานของพี่น้องเสื้อแดงจากกรุงเทพมาถึงที่นี่กัน ขบวนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะยาวขนาดไหน มาน้อยแค่ไหนเนาะงานนี้
เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเงี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ค่าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป แกจะพาไป
และแล้วนะคะบรรยากาศเดิมๆก็กลับมาค่ะ ระหว่างเส้นทางที่ขบวนแรลลี่เคลื่อนผ่านเนี่ยก็จะมีพี่น้องมารอต้อนรับตามทาง อย่างตรงนี้เนี่ยมีวงดนตรีด้วยเจ๋งจริงๆเลยค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นขบวนแรลลี่นะคะ ตอนนี้ก็มาทางมาถึงที่เวทีของพี่น้องเสื้อแดงแล้วค่ะ
พรรคเพื่อไทยเพื่อประชาชน เพลงต่อไปนี้ก็คืออมาตยาหยุดเถิดนะครับ
เวทีวันนี้นะคะตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควเลยค่ะ ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วพี่น้องก็ทยอยกันมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเก๋มีโอกาสมาคุยกับนักปั่นน่องเหล็กเสื้อแดงค่ะพี่แป๊ะบางสนามสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าไปปั่นจักรยานสีแดงนี่ปั่นจากไหนถึงไหนบ้างนะคะ
จากราชประสงค์ถึงจังหวัดหนองคายฮะแต่ก็มันไม่ได้ปั่นเป็นเส้นตรงเราก็ไล่เลียงกันไปเรื่อยตามจังหวัดเพื่อตอบโจทย์พี่น้องเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม ก็คือไปแวะเวียนพี่น้องเสื้อแดงตามจังหวัดต่างๆปั่นจริงว่าพี่บางคนบอกว่าพี่ปั่นสร้างภาพไม่จริงหรอกเอาไปถ่ายรูปนั่งรถแล้วก็ไปถ่ายรูป
ครับผมครับ อ๋ออยากเรียนเชิญนะก็คือถ้ามีเวลาว่างก็คือเดี๋ยวทริปใหม่เนี่ยเราจะกำหนดภาคตะวันออกนะครับ
อ่า
ก็อยากจะไปคืออย่างนี้ฮะ คนเสื้อแดงเนี่ยหรือว่าเสื้อต่างสีเองก็ตามเนี่ยเราคนควรจะพ้นเรื่องข่าวโคมลอยได้แล้ว
อืม
เราควรพิสูจน์กันด้วยหลักฐานพยานเช่น แบบปั่นจริงหรือเปล่าทีมปั่นจริงหรือเปล่าไปพิสูจน์ด้วยตัวเองฮะผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม เหมือนพี่น้องเสื้อแดงตายที่ราชประสงค์ใครใครฆ่าใครยิงใครพิสูจน์กันด้วยความจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะแล้วเป็นไงคะน้ำหนักลงหรือฟิตขึ้นไหมพี่
ยินดีครับ ก็กระชับไขมันมากขึ้น
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเก๋จะต้องไปเอามั่งแล้ว
เราสร้างศัตรูใหม่แล้วฮะ slim up เริ่มคอมเมนต์เราแล้ว
อ๋อนอกจากสลิมเฉยๆมี slim up เพิ่ม โอเคค่ะพี่
ล้อเล่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะพี่แป๊ะเรานอกจากเป็นนักร้องที่ ร้องเพลงได้เพราะมากแล้วเนี่ยยังเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นนักปั่นน่องเหล็กกับเขาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเริ่มพิธีการที่จะสาปแช่งแล้วก็เผาศาลแล้วก็รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ที่เป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการค่ะ
เอาฮะ ขออัญเชิญเทพยดา พวกผีปีศาจที่เวียนว่ายอยู่ในเส้นพิภพ ไออีตนใด ทำรัฐประหาร พิกลพิการทุกทรมานสามวันดีสี่วันไข้ ไออีตนใดทำหน้าที่พิพากษาเอ็นเอียงรับใช้อำมาตย์เพื่อประโยชน์พระไทย โอ้โหเพียง โอ้ พวกเราตะโกนเพียงนะครับโอ้ โอเค ขอบคุณพี่สมยศมากนะครับเขา
ครับผม
เขาให้เวทีเราแป๊บหนึ่งครับพี่อุ๋ย
อ่า
นะครับ
ตอนนี้คือเรากำลังชาปนกิจศาล
ฌาปนกิจศาล
ศาลนี้เรียกว่าศาล
พี่ตู่คะเสื้อเสื้อนี้ตัวเดียวกับเมื่อวานหรือเปล่าคะพี่
คนละตัวคนละตัว
<laughs>
เมื่อวานนั้นแขนสั้น
อ่าค่ะ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเงี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ
ตอนนี้นะคะเก๋มีโอกาสมาคุยกับศิลปินหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะอัลบั้มนี้ เราไม่ลืมนะคะพี่ตู่จตุพรค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ยอดขายเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ไปกว่าสามหมื่นกว่าแผ่นแล้วนะฮะ
กี่วันคะ
ประมาณสัก เอ่อเกือบสองอาทิตย์เกือบสอง
สองอาทิตย์สามหมื่นเรียกว่าพี่เบิร์ดยังไม่สู้เลยใช่ไหมคะงานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่าแข่งแล้วแล้วไงคะการทำใช้เวลาอัดนานไหมคะ
ครับ ก็รวมมันเป็นการอัดเพลงชนิดที่อัดสะอัดสะสมกันนะนะ
อืม
ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับก็สะสมตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เพลงแรกมาก็สะสมมาเรื่อยๆจนครบสิบสองเพลง
เก๋จำได้ว่าเพลงแรกของพี่เลยเนี่ยที่พี่ออกอัลบั้มออกร้องเพลงเลยคือหัวใจ ผูกพัน
ครับ
เป็นไงบ้างคะกับ
ก็
feel ร้องตอนนู้นกับตอนนี้
หัวใจผูกพันตอนอัดเสียงครั้งแรกเนี่ยร้องเพลงไม่เป็นเลย เพราะว่าตอนตอนนั้นมีจะมีงานที่สนามศุภชลาศัย ก็ได้คุยกับพี่พิสากันทัพให้แต่งเพลงพวกผมมาสี่คนคือพี่วีระ
ค่ะ
จักรภพณัฐวุฒิแล้วก็ผม
ค่ะ
เอาคนละเพลงสามคนนั้นก็ศิลปินร้องเพลงเพราะกันทุกคน
ค่ะ
มีผมจะเป็นลมอยู่คนเดียว
<laughs>
<laughs> ก็ก็อัดไปก็ผ่านไปด้วยความทุลักทุเล
ค่ะ
แต่ว่าที่อยู่ในแผ่นเสียงนี่ไปได้อัดมาใหม่ทำทำเป็นแผ่น
โอเคค่ะก็โอเคขอบคุณนะคะพี่
ครับ
และไงถ้าใครสนใจอัลบั้มเนี้ย แผ่นละยี่สิบบาทเองนะคะนี่เก๋อวดด้วยมีลายเซ็นพี่เก๋
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะอุดหนุนของแท้ค่ะเราไม่ลืมค่ะยี่สิบบาท
<laughs>
นักการเมืองที่อยู่กับคนเสื้อแดง ขอเชิญตัวแทนเลยครับจะได้มากล่าวเปิดอย่างเป็นทางการหลังจากเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้จุดพลุเปิดงานนี้อย่างเป็นทางการนะครับพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ครับ
ครับใครมีพูดเลยครับร่วมกันจุดพร้อมกันนะครับเพื่อชัยชนะของพวกเราทุกคนครับ
ใช่ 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 ใช่โย คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงนะครับคนเสื้อแดง คนเสื้อแดง
วันนี้จากจ้วงหน่อย เอาเพลงจตุพรพรหมพันธ์มาร้อง เรียกว่าจากจ้วงมาก นะ แต่ว่าเป็นเพลงที่ดีเป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศที่วันนี้เรากำลังเคลื่อนไหวที่จะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้ที่กาญจนบุรี
แล้วก็ได้เห็นน้ำตาท่วมหลังลูกกรงอยู่เป็นประจำแต่ไม่ใช่น้ำตาของพวกเราที่อยู่ในนั้น
มีทั้งแรลลี่ มีทั้งกิจกรรมบนเวทีทั้งร้องรำทำเพลงแล้วก็กิจกรรมสนุกสนานมากมายเลย
มันกลายเป็นน้ำตาของพวกเราที่ไปเยี่ยมกันนะครับพี่น้องครับ
โอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ดูกันค่ะว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกัน
และมันก็เป็นภาระของนัก
บ๊าย Yeah.